นี่ค่ะ เราพาขึ้นไปดูไอ้นั้นกัน ไม่รู้ว่าขึ้นได้หรือเปล่า น้ำหนักตัวเรายิ่งเยอะอยู่ บลูเบอรี่เต็มเลย บอกก็ไม่ไหนอื้อละฮะล่ะ
Voi kun
อ๋อไม่ไหนอื้อละฮะล่ะ บลูเบอรี่เต็มเลย แต่ถ้าเกิดบลูเบอรี่อย่างเงี้ยบางคนเขาก็ไม่เก็บ กันเพราะว่ามันใกล้ทางคนเดินหรือว่าหมาเดินอย่างเงี้ยค่ะ นี่ มิกาตามานิมิออน
No se on näköalatorni.
Torni.
Näköalatorni.
Näköalatorni โอ้ นี่บลูเบอรี่สุกค่ะ เจอแค่นี้ อุ้ย ก็ตัวอยู่สิกึบแสอยู่บลูเบอรี่สุกแล้ว เฮ้ย สุกแล้วว่า ไป เราขึ้นไปทางบน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนเนี่ยค่ะ เป็นไม้ ตุรนีตุรนีเหรอ หรือว่าเรา
Torni.
ต้รนีเหรอ
Niin.
ภาษาไทยแปลว่าอะไรอ่ะ นี่เราได้ขึ้นมาแล้ว ฮะ โอ้ยเฮ้ยเบอร์ สูงไหม ก็โอเคนะ ถามใจคุณดู แต่มันเป็นไม้ทั้งหมดไง คนประเทศนี้เขาจะไม่ค่อย
No.
ชอบกับความสูง คนที่นี่กลัวความสูง นี่ เดินสัก 3-4 วันนี่ น้ำหนักลด นี่แหละ ได้เห็นด้านล่าง ฝนจะตก โอ้เราขึ้นมาสูง นี่ 1994มีปืนใหญ่ด้วย แต่ไม่ใช่งวดนี้นะจ๊ะ เราก็จะเห็นธรรมทิวทัศน์ที่ สวยงามตรงนู้น เสียงเดินหอบเพราะว่า สูงอยู่ นะคะทิวทัศน์ อันนี้คล้ายๆต้นไม้ที่เชียงใหม่นะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆต้นสนปะ ที่เมืองไทยปะ อันเนี้ย พอจุดไฟปุ๊บเนี่ย ไฟจะติดทันทีหรือสดๆอย่างนี้ก็ติด นะผลมันคล้ายๆลูกยอ นะพูดแล้วอยากกินตามนี้ลูกยอเห็นพี่เขาทำแล้วน่ากินมาก นี่ค่ะ ผลคล้ายๆลูกยอเนาะ นั่นคือต้นสน เราสูงเราก็ขึ้นมาสูงนะ อยู่ด้านล่าง นี่ค่ะด้านล่าง พ่อลูกกลัวความสูงลูกสาวไม่ขึ้นเพราะกลัว นี่ค่ะสูงนิดนึง แอบมาให้ดูกันนะคะ น่ากลัวหรอก นี่ค่ะ ฟ้าครึ้มก็จริงอ่ะแต่ร้อน เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูนะ ตรงนี้มีปืนใหญ่ค่ะ ด้านล่างนะคะ มันก็จบวิดีโอสั้นๆแค่นี้เนาะธรรมชาติ อยู่กับความสวยงามตายไปแล้ว ไม่ได้อยู่อย่างนี้ละ อยู่ไหนก็ไม่รู้คงจะมืดตึ๊บมืดเต๋อ ฝากวิดีโอให้พี่ๆทุกคนน้องๆทุกคนด้วยนะคะ หนึ่งขอขอบคุณจากใจมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ